สวัสดีค่ะหมอ เป็นอะไรมาเราวันนี้หมอคะช่วยหนูด้วยค่ะ หนูไม่ไหวแล้วค่ะ เป็นอะไรทำไมต้องทำร้ายตัวเองจนถึงปางตายขนาดนี้ หมอคะ แฟนมันทิ้งหนูค่ะ ก็แค่ผัวทิ้ง ก็หาใหม่สิ ไม่เห็นต้องทำร้ายตัวเองเลย มันทิ้งหนูลงมาจากชั้นสี่ค่ะหมอ เดี๋ยวหมอพาไปรักษา กินทอดมันปลาหายแน่ๆ สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่องของน้าหนิงติงนังจ้า วันนี้ก็จะมาแชร์สูตรทอดมันปลานะคะ เนื้อปลายี่สกขูดนะคะ ที่เวลาทำขายตามตลาดเนี่ยก็ใช้เนื้อปลายี่สกนี่แหละค่ะ ราคาจะถูกกว่าปลากายเยอะมากเลยนะคะ จะเริ่มที่ตั้งแต่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ก็แล้วแต่ตลาดนะคะ ว่าตลาดไหนขายราคายังไง แต่ก็ราคาจะไม่เกินนี้นะคะ อันนี้หนึ่งโลนะคะ เครื่องแกงที่จะใส่ในทอดมันปลากระชายนะคะสองแง่ง ไม่เอาแกนกลาง กระเทียมประมาณนี้ค่ะ ตำก่อน ต่อมาพริกค่ะ ใครชอบเผ็ดมากก็สามารถใส่ไปได้อีกนะคะสองเม็ดสามเม็ดแล้วแต่ แต่ถ้าทำขายเนี่ยก็เน้นรสชาติที่ไม่เผ็ดมากไว้ก่อน พริกแกงเผ็ดค่ะหนึ่งช้อนแกง หัวเชื้อทอดมัน หัวเชื้อทอดมันก็คือทอดมันที่เขาทำขายมาสำเร็จแล้ว แต่ให้เลือกทอดมันที่เป็นหัวเชื้อที่มันค่อนข้างที่จะเหลวนิดนึงนะคะ ทุกคน อันนั้นอาจจะเป็นหัวเชื้อได้แบบอย่างดีทีเดียวนะคะ ไข่ไก่ค่ะ หนึ่งฟอง น้ำตาลครึ่งช้อนแกง เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ กะเอา แล้วก็ขยำเลยสำหรับพริกแกงนะคะ แต่ละพื้นที่เนี่ย พริกแกงเผ็ดอะเค็มไม่เท่ากันนะ บางที่ใส่เกลือเยอะตอนที่เขาตำก็จะเค็มมากหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาใส่เกลือถ้าไม่แน่ใจนะคะ ว่าพริกแกงเราเค็มมากขนาดไหนเนี่ย ก็ลองชิมพริกแกงก่อนที่จะใส่ลงไปนะคะ เราจะได้กะถูกว่าเราจะใส่เกลือแค่ไหนนะคะ การใส่หัวเชื้อเนี่ยจะหอมนะคะ ทุกคน กระชายเนี่ยจะช่วยดับกลิ่นคาวปลาได้นะคะ แล้วจะหอมเครื่องแกง เครื่องแกง <laughs> จับดูเนี่ยรู้เลย คือแบบเนื้อปลาของเราเหนียวแล้ว นี่นะคะ ยิ่งถ้าเป็นปลายี่สกที่เขาขูดใหม่ๆทำใหม่ๆ เนื้อจะยิ่งเหนียวมากขึ้น จะเห็นว่ามีถั่วฝักยาวมาบ้างอยู่แล้วจากหัวเชื้อ เราจะใส่ไม่เยอะนะคะสำหรับถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเราไม่จำเป็นจะต้องใส่เยอะ เพราะว่าซื้อทอดมันกินเองแล้วแบบไปเจอถั่วฝักยาวเยอะๆอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเนื้อปลาไม่เด้ง บางเจ้าที่เขาทำขายเขาใส่ถั่วฝักยาวเยอะเพื่อเพิ่มปริมาณเนาะ สูตรนี้ใส่ถั่วฝักยาวไม่เยอะ หรือใครจะใส่ถั่วพูก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ ใส่ถั่วพูมันก็จะอร่อยไปอีกแบบนึง ใบมะกรูดก็อย่าใส่เยอะนะคะ ขมค่ะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับทอดมันปลาง่ายมาก ให้เป็นสีอมส้มแบบนี้ละค่ะ ไม่ต้องให้สีเข้มมากนะคะ เวลาเย็นแล้วอ่ะ สีมันจะเข้มลงอีกนะ สีกำลังสวยค่ะ เอาทอดมันขึ้นตอนที่มันสีอมส้มๆนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้ว สีแบบเนี้ยกำลังน่ากินเลย อืม มีความเหนียวนุ่ม ซึ่งมันจะไม่เหนียวแบบปลากายนะ แต่มันก็อร่อยอ่ะ อืมอยู่ในปากนะ อืม เด้ง ตึง ตึง ตึงอ่ะ อร่อยจริงค่ะ ลืมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่ไหน เราไม่ได้ทำน้ำจิ้ม ไปหาน้ำจิ้มกัน ตามมาค่ะ ทุกคน น้ำจิ้มอยู่นี่เองนะคะ น้ำจิ้มลูกสาว ไม่จิ้ม จิ้มกับอะไรก็อร่อย ไม่จิ้มก็อร่อย เอาไปย่ำข้าวยังอร่อยเลย อืม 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 กะเพรากรอบค่ะ บรรยากาศดีค่ะ กินไปด้วย ดูงัวไปด้วย น้ำจิ้มลูกสาว จิ้มกับอะไรก็อร่อย ไม่จิ้มยังอร่อย สนใจทักได้ทาง inbox เฟซบุ๊ก ขนาดทดลอง ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนั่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 น สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปทอดมันปลาหนึ่งวันของน้าหนิงติงนังจ้ะ และเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า มีอะไรมาฝากอีก ก็ติดตามกันด้วยนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปละค่ะ อย่าลืมน้ำจิ้มลูกสาว